สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ขนลุกอดีตศัลยแพทย์ บอกเหตุช่วยแตงโม เพราะมีสิ่งที่มองไม่เห็นทำแบบนี้ ล่าสุดคุณหมอธวัชชัย อดีตศัลยแพทย์ได้ออกมาเปิดเผยเหตุผลที่มาข้องเกี่ยวในคดีของแตงโม ทั้งที่ตอนแรกนั้นเกิดเรื่องไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆ โดยเป็นเรื่องที่ได้ฟังแล้วก็ขนลุกสำหรับข้อความดังกล่าวนั้นได้ถูกเขียนขึ้นใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของคุณหมอ ซึ่งระบุว่าลาก่อนนะสังขารน้องแตงโม ขณะที่น้องแตงโมยังมีชีวิตไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง ไม่เคยได้ไปดูภาพที่สวยงาม ละคร รายการ หรือผลงานของน้อง เมื่อน้องเสียชีวิตได้มีเพื่อนที่เป็นตำรวจได้ส่งภาพถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์มาให้ดูและถามว่าแผลที่ต้นขาด้านขวาซึ่งอยู่ด้านในนั้นเกิดจากใบพัดเรือหรือไม่ จึงตอบไปตามความเห็นของศัลยแพทย์อุบัติเหตุ เรื่อง Mechanism of Injuries ว่าเป็นไปไม่ได้ หลังจากนั้นก็มีคนมาถามเรื่อยๆ ตนจึงได้เริ่มเขียนบทความครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม เรื่องบาดแผล Very Sharp Cut และลิ่มเลือดแข็งตัวที่ติดบนผ้า ครั้งที่สอง สิบ มีนาคม เรื่องการบาดเจ็บจากใบพัดเรือ บทความลักษณะวิชาการมีเอกสารงานวิจัยต่างประเทศรับรอง ไม่มีผลประโยชน์ซ่อนเร้น ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์พาดพิงบุคคลหรือหน่วยงานใด มีผู้สื่อข่าวหลายแห่งขอสัมภาษณ์ก็ปฏิเสธไป เพราะไม่ได้หิวแสง แต่ก็ได้แนะนำการสืบค้น Search Keyword และอธิบายหลังไมค์ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ก็ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เห็นรายละเอียดบาดแผลเกือบทุกแห่งและหลักฐานสำคัญอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้น เหตุการณ์ที่พลิกผันเกิดขึ้นภายหลังวันโป๊ะแตก เมื่อพบว่าประชาชนรวมตัวกันว่าตัวเองนั้นถูกหลอก จึงย้อนกลับไปดูหลักฐานเก่าๆ รวมทั้งข้อมูลลับที่ได้เพิ่ม จึงพบว่าตนเองถูกหลอกหนักมากขึ้น ถึงขั้นที่โดนสะกดจิตให้เชื่อแบบนั้นจริงๆ ซึ่งหลังจากวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเป็นต้นมา ในเวลาค่ำคืน ก็ต้องดูแผลของน้องแตงโม ทั้งภาพนิ่งวิดีโอวันละหลายรอบ จนเข้าไปอยู่ในหน่วยความจำเซลล์สมอง และวันใดที่ความจริงนั้นปรากฏคง delete ภาพเหล่านั้น แล้ว record แทนที่ด้วยภาพที่สวยงามของน้อง ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ